นี่ครับบรรยากาศครับทุกคนครับ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นที่งานจะเข้ามา
โอ้นะครับเขา นี่ฮะ เขาจอดทำอะไรกันฮะรอใครเนาะรอใครมาไม่รู้
อย่า
เอาตกลงรอใครมาเนี่ย รอใครมา
ไม่บอกไม่บอก
<laughs> นัดเจอใครครับ
ไม่บอกครับ
อ๋อเป็นความลับนะ อ๋อตอนนี้กำลังรอใครบางคนนะฮะ อ่ะเป็นยังไงบ้างเดินทางมาโอเคไหม
จัดให้คนละกรรมคนละกรรม
โอ้โห
จัดให้หนักๆคนละกรรม นะ
โอ
ไลฟ์สดอ้ยู่นะ
อ๋อครับครับ
ไลฟ์สดอยู่นะ
ครับผมปิดประตูเหนื่อยไหมขับรถ
นี่ฮะ
ฮะอ๋อสวัสดีครับผม
ถามมานาหน่อย
FC ครับ
จัดให้กี่กรรมแล้วเนี่ยเราจัดให้คนละกรรมเลยนะ
โอ้ครับ
หลายกรรมเลยนะ
ครับ
พวกปากดีๆนะ
โอ้อย่างนั้นเลยนะครับผมโอ้
ใช่ครับที่ว่าขึ้นหน้าปกที่ว่า
ไปก่อน นี่ครับ
ใจร้อนอันนั้นไลฟ์สดแล้ว
เป็นไงครับ
ใจร้อนไลฟ์สดไปเลยนะ
โอ้ครับ
เอาแล้วบ้านพี่ไม่ใช่ จะมีที่นอนไหมเนาะแถวๆนี้เนี่ย
ฮะ แถวนี้แหละครับอ๋อ ก็คงทำหาทนายดูยังไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับทุกคนครับเอา มาคำครับพี่น้องกอง ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพิ่นกะเก็บของเก็บของ กลับบ้านแล้วครับ กำลังเก็บของเก็บของกลับบ้านเนาะเพราะว่า วันนี้ถ่ายทำเสร็จมาแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
ครับลุงสิพาเมื่อได้บัดนี้ ครับขอบคุณหลายๆ
ครับสวัสดีครับได้เจอกันได้เจอกัน
นะฮะ ของเต็มอุปกรณ์ต่างๆขึ้นค้นขึ้นรถมาแล้วฮะ ตอนนี้ก็ได้
ไปหาหมอ ไปหาหมอเลย ที่ผมกับกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะคุยกันเฮานอนนอนอยู่นี่ละพักนี่ละ
ครับอาจารย์ครับ เป็นไงครับวันนี้อาจารย์
สุดยอดมื้อนี้
สุดยอดครับวันนี้เป็นจุดพีคเลยบ่
มื้อนี้ไทยโอ้คันนี้ คันมามื้อนี้ คันมาหน้าสตอรี่มามื้อนี้สุดยอดเลยสะพานเนาะ
โอ
สุดยอด้เลยไปถ่ายที่สะพานโบราณ
สะพานโบราณ
สะพานโบราณนี่
โอ
ประเทศไทย้หาที่ไหนไม่มีอีกแล้วเหลือแห่งเดียว
โอ้ครับ ครับงามครับในห่างครับ
งามงามงาม
สุดยอดเลยติดธุระ สำคัญ พัดบ่ได้
ติดธุระสำคัญขาดไม่ได้
ก็หมดแล้วล่ะ
ธุระอะไรก็บอกไม่ได้
ครับผม
เป็นธุระส่วนตัว
ฮะ
ก็เลยพลาดโอกาส
มา กับมาซ้ำกันยังวะ ก็จังว่าจะเฮ็ดจังไดเอ้าคนเก็บของเก็บของเดินทางกลับกัน
ถ้ากันเดินเตรียมตัวแล้วนักแสดงกันเลย
อ๋อนักแสดงก็กลับแล้ว
โอเค สวัสดี
ต้นเลขบัญชีเขาให้เลยเด้อ
เจอกันใหม่
นะนักแสดงก็กลับแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอไปต้นนึงด้วยพ่อ
ครับผม
ต้นได้ขอไปต้นนึง ครับขอต้นนึงได้
เอาไปต้นนึง
แต่ว่าอย่าเอาไปหลาย
นักแสดงก็เดินทางกลับนะครับ หลังจาก
เราเริ่ม
จ้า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 
แสดงเสร็จแล้วนะครับ
เดินทางปลอดภัยจ้าจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อนะฮะเอา
เดี๋ยวเต้ยวะ
เดี๋ยวเพลงไอ้ อดีตรักแดนอีสาน
มือไปเกี่ยวเขา
จบ
ไอ้เรียกว่าสวัสดีค่ะ
บ้านอาจารย์ศรีสวัสดิ์วิมาน
โอ้
ววิมานพรศรีสวัสดิ์ครับวันนี้ก็
บอกแล้วว่าให้ทากินเรา
ปิดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปิดกองนักแสดงกำลังเดินทางกลับ
ทากินเราซะก่อนไป
กับมิวสิกวิดีโอ
ไปมีเงินผม
สิไม่ถอยเนาะ
อยู่บนอย่าง
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กับพาน้องลอยกระทงมืออีกสองรอบสอง
ไม่เขาจะจากแล้ว
อ๋อพาน้องลอยกระทง
เขาจะไปเบิ้งบักเต้ยวิวัฒน์อยู่สนามทุ่งศรีเมือง
สิไปนอนเอาแห้งมือไปเกี่ยวเขารับจ้างจ้า
มองทุกคนเลย
มื้อนี้เบิดมื้อนึงสิไหวบ่ล่ะมื้ออื่น ไว้คือกันล่ะแม่บ่ไหวบ่ได้ว่าแม่
นั่ง
อีแม่
ไม่มองทุกคนเลย
เราบ่ปรึกษาลูกสาวเลยแล้วรับเงินไว้หนาแล้ว
มองทุกคนมานั่ง
ไปก่อน ไปใส่ยิ่งเขายิ่งเขาได้
มานั่งดี
เดี๋ยวไอ้เก็บของเก็บยังเราไม่ได้ลืมอย่างนั้นเนาะ
เอาตามรถตาสารภาพมาโกยจังเลย
ไป
อ่ะเพิ่นกะ
เมืองเฮือนเมืองซ่าน
กำลังสิกลับกันพี่น้อง
กันผู้ใดอยากไปเบิ้งมันเต้ยว่าก็เจอกันอยู่หน้าทุ่งศรีเมือง
ไม่ได้มองน้องเต้ยคนเดียวมองทุกคน
พ่อ
มา
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ครับไปโชคดีลูกเดี๋ยวเจอกัน
พ่อเดี๋ยวเจอกันวันที่22เด้อ
อันนี้ก็ทีมครับทีมงานนักแสดง
ครับบาย
เดี๋ยวเจอกันเพลงใหม่เจอกันเพลง
ฮะกลับแล้วฮะ มื้อนี้มาเก็บบรรยากาศบ่ทันครับ
ทางเดินทางปลอดภัยลูกไปเดินทาง
เพิ่นเลิกกองพอดี เดินทางไปธุระมาครับเพิ่งมาถึงนี่ฮะ
ทีมงานนี่เขาคิดเป็นดีขนาดนี้ทีมงานนี่
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ที่ช่อง 64 PSI ช่องอีสานบ้านเรา
ครับ PSI 64
แล้วก็ทาง YouTube ครับช่องศรีสวัสดิ์
ทีวี
ทีวีทาง YouTube แต่ไม่รู้จะลงเป็นหรือเปล่า
ครับ
ก็จะลองทำดู
ฮะ ครับเอาถ้าเบิ่งครับพี่น้อง
จะให้มานาสตอรี่ทำให้ดูให้
ครับ on air บ่ได้ครับ64 นี่
เดี๋ยวรออีกหน่อย ใช้เวลาประมาณ
ตัดต่อกันบ่
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
อีก2อาทิตย์เนาะ
ครับสิ้นเดือนนะครับ
กับประมาณสิ้นเดือน
สิ้นเดือนถ้าเบิ่ง
สิ้นเดือน ครับ
ผ่านช่องทีวี นะ PSI 64เนาะ
ครับ
เราไม่มีเลิกมียามเสร็จเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้น
เอา พะเยา
ผมผู้หนึ่งเป็นคนที่บ่ค่อย มีเลิกมียามดิ ผมเฮ็ดหยังคือกันดินี่จังเห็นลงขายสัตว์นี่ว่าสิเฮ็ดนี่
ลองไม่ได้คือว่าคักอยู่ครับ
อืม
คักสุดยอด
มั่นใจว่าคักอยู่สายพ้นตัดก็คือว่าคักอยู่
ครับ
พอทายละเอียดกว่าเก่า
อะไร
คลายเดี๋ยวกว่าเก่า
รายละเอียดกว่าตอนเพิ่นเริ่ม
โอ้ยมื้อนี้ม่วนมื้อนี้ม่วน
โอ้มื้อนี้ม่วนเด้เนาะ
โอ้ยคันมาหน้าสตอรี่มามื้อนี้ม่วนเลยมื้อนี้ม่วนคักเลยแฟนคลับสิได้เบิ่งการถ่ายทำแบบ จนๆเลยมื้อนี้คักกว่ามื้อแรก
เออสุดท้ายเก็บตกหมดเลย
โอ้
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียดมันเลยครับ
มั่นใจแล้วครับที่ว่าถอยน่าชม
ครับ
จะออกมุกตลกนิดนึง
อย่าลืมเข้าไปชมที่เพลงที่ on air อย่าลืมเข้าไปชม
ครับอีก2 อาทิตย์ประมาณสิ้นเดือนเนาะ
ครับประมาณสิ้นเดือน
เดือน
เอานี่ก็คือบรรยากาศมื้อนี้
ถ่ายเขาจะไปถ่ายเริ่มจากวันที่ 22นี่ผมว่าถ่ายของเล็กอินซีบอก
ครับ
22ถ่ายของเล็กอินซีถ่ายที่ลงถ่าย
โอ้
อีสานบ้านเรา
อีสานบ้านเฮาฟาร์ม
ครับ
ครับ
ไปเจอกันได้มุ่ง
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคนครับอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ มาเก็บตกบรรยากาศเพิ่งเก็บของกลับบ้านมาแล้วฮะ นักแสดงก็ได้ มาคำนะครับ
ไม่แล้วเมื่อคืนผมรับกลับไปมารับ
คนกำลังทยอยกลับกัน
ตีมาแบบนอนมารับมารับส่งส่งในวันนี้ปุ๊บมันมานอนไปเว้นผลมันเลย
มีอย่างจะประสานกัน
ครับครับ
ไม่ยากหรอก
ถ่ายทำกินแล้วเขย่ากินข้าวแรงกินข้าวกินน้ำพอดี
มันจะดีกว่านี้เนาะ
เพิ่นก็สิ
มันสามารถเลือกเซต
ทยอยกลับกันนะครับ
มันก็ดี
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนักแสดงเดินทางกลับ
ลูกสาว
เป็นยังไงครับวันนี้ฮะม่วนบ่
ครับม่วนอยู่ครับม่วนอยู่
โอ้ม่วนอยู่ <laughs> มาคำพูดครับผม
ลูกสาวคนสวยจ้า
ครับสวัสดีครับผมเอ้าเป็นลูกสาวเจ้าบ่เนี่ย
ลูกสาวในวงเขานี่ละ
บ่
กับลูกกันเนาะ
บ่โอ้ครับผม
จานบ่เห็นหน้า
โอ้ครับ
สวย
เอ้ยคนสวย
ครับ ผมสวัสดีครับ
ไลฟ์สดบ่จ้า
ทำคลิปครับ เพิ่งมาจากธุระ
ติดตามด้วยนะคะที่ช่อง64อีสานบ้านเฮานะคะ มีหลายผลงานเพลงมีหลายศิลปินเลยจ้า
ครับ 64 อีสานบ้านเฮาเนาะ
จ้า
เอาเห็นความทุ่มเทครับแสดงเสียดายอยุ่มาเองมาเก็บบรรยากาศวันนี้ไม่ทันนะครับ
บ่ทันเนาะหมู่บ้านนี้คือกันหมู่บ้านนี้มีหลายฉากเลยจ้า
อืม
มีแต่ฉากแบบสุดยอดสุดยอด
งามๆทั้งนั้นเลยนะ
จ้า
ด้วยฉาก
อ่อนมากอ่อนแล้วเอฟ
เอา
จ้า